เลขมงคล2ตัวท้ายของเบอร์โทรศัพท์ ที่ช่วยเสริมเรื่องการเงิน การงาน ความรัก หลายคนนิยมตั้งตัวเลขท้ายไลน์ท้ายชื่อ เพื่อเพิ่มเรื่องเสริมดวง ทั้งเรื่องการเงิน การงาน ความรัก หากต้องการเสริมดวงความรัก โดยเฉพาะคนโสดที่ต้องการให้คนมารุมจีบ หรือคนมีคู่แล้ว อยากให้ความรักมั่นคง ปรับความรักให้ลงตัวมากยิ่งขึ้น ให้หาเป็นเลขลงท้ายเบอร์โทรศัพท์ ใช้ตามนี้แล้วดีมากๆ หากต้องการเสริมดวงความรัก ต้องเป็นเลข 24 42 36 63 กลุ่มเลขนี้คนโสดใช้จะดีมาก เพราะจะเป็นเลขที่มีคนมารุมจีบ 56 65 เหมาะกับคนที่มีคู่แล้ว จะทำให้มีความมั่นคงไม่สั่นคลอน ปรับความรักให้ลงตัว หากในเรื่องงาน อยากให้เกิดพลังความมั่นคง 45 54 เป็นเลขที่ดีในเรื่องของการเจรจาที่ดี 59 95 การมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง เจริญก้าวหน้า คู่เลขมงคล 51 15 ช่วยเสริมเรื่องการงาน การขยับขยาย การช่วยเหลือนั่นเอง และในด้านการเงินความสำเร็จต่างๆ 14 41 ก็เป็นเลขที่ดีมาก ต่อท้ายด้วยเลขมือถือเสริมโชค เลข 9 ประกบกับ 89 98 คู่เลขมงคลส่งผลดีเรื่องของการเงิน การต่างประเทศได้เช่นกัน